10 นาทีของคุณผู้ชมเนี่ยมันถือว่านานไหม
อืม
มันอาจจะไม่นานแป๊บเดียว10 นาทีแต่ถ้า10
ครับ
นาทีที่ติดอยู่ในลิฟต์ล่ะ
โอ้โห
โอ้นานใจจะขาด โอ้ย เป็น10 นาทีที่ยาวนานเหลือเกินสำหรับผู้หญิงคนเมื่อสักครู่ที่วิ่งพรวดออกมาคุณผู้ชมฮะ
เออ
กู้ภัยสมาคมศิริกรเชียงรายบรรเทาสาธารณภัยก็ต้องงัดแงะงัดแงะเนี่ยใช้ชะแลง งัดไอ้ประตูลิฟต์ที่มันค้างอยู่ครับ
ค่ะ
อืม
นี่ช่วยออกมาได้ครับ
โอ้โฮ
เป็นหญิงวัยรุ่นอายุสัก 16-17 ปีนี่แหละสวมเสื้อยืดแขนยาวสีเทาแล้วก็มีหู
ครับ
ถุงกับข้าวอ่ะ แล้วเขาก็ซุกตัวอยู่ด้านในสภาพคือ กลัว
ใช่
วิตก
ใช่
ทันทีที่ประตูเปิดออกมาเธอก็ออกมาเลยครับ
โอ้โฮแล้วคือข้างในคืออากาศมันก็น้อย
ฮะ
ใช
แล้วถ้าสมมุติเกิด
่
ฮะ
10นาทีอย่างนั้น
ลิฟต์เนี่ยมันไปติดบริเวณชั้น 4 ของอาคารที่พักสูง 10 ชั้นครับอำเภอเมืองเชียงรายตี 1เมื่อวานนี้ครับ
ครับทีมข่าวคุณผู้ชมครับก็คุยกับกู้ภัยนะแล้วเขาก็แนะนำนะครับ เมื่อเจอลิฟต์ค้างเนี่ยว่าจะต้องทำยังไงนะนายสุทธิทีคำดีลุ่งริรัตน์โอ้โหนะครับถ้าผมอ่านชื่อนามสกุลพี่ผิดผมขออภัยพี่ด้วยนะกู้ภัยในเล่าบอกว่าได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือนะครับผู้ติดค้างอยู่ในลิฟต์นะครับจึงนำทีมกู้ภัยนะครับกู้ชีพทีมแพทย์ฉุกเฉิน 6-7 คนเนี่ยไปช่วยเหลือพอไปถึงที่เกิดเหตุนะครับให้ทีมกู้ภัยนะครับไปประเมินสถานการณ์ซิจนพบว่าลิฟต์เนี่ยตัวเกิดเหตุเนี่ยถึงหน้าประตูชั้น 4 แล้ว
อืม
แต่มันขัดข้องไฟตก
อ๋อ
ปั๊บแผงควบคุมระบบเนี่ยนะครับทั้งคำสั่งเปิดปิดแล้วขึ้นลงเนี่ยไม่สามารถดำเนินการได้
อืม
จึงต้องไปใช้วิธีงัดเปิดประตูนะครับพาคนที่ค้างเนี่ยออกมา
อา
คนที่ติดค้างอยู่เนี่ยเขารู้ว่านะครับพักอยู่ชั้น 4 ถึงแล้วแต่มันไม่เปิด
อ๋อจริงๆคือลิฟต์มันขึ้นมาถึงแล้วถูกไหมแต่เปิดไม่ได้อาๆๆ
มันไม่เปิดนะครับเพิ่งจะลงไปรับอาหารจากไรเดอร์ที่หน้าอาคารมาแล้วกดลิฟต์จะกลับห้องไฟมันตก
อ๋อ
ปั๊บลิฟต์หยุดเลยใช้เวลาเป็น10 นาทีเอาละมาถึงตอนที่เบิร์ตบอกแล้ว
พี่ ต้องทำไงบ้างอะถ้าสมมุติเกิดเจอสถานการณ์เนี้ย
หนึ่ง ตั้งสติก่อน
อา
คือให้ตกใจน้อยที่สุดจะไปบอกว่าอย่าตกใจเป็นไปไม่ได้
อืม
บอกให้ตกใจน้อยที่สุดแล้วหาเนี่ยไอ้ปุ่มฉุกเฉินมันอยู่ตรงไหน
ไอ้ที่เป็นรูปกระดิ่งอะนะกดกิ่งหรือรูปโทรศัพท์ข้างในอะ
ถ้าสมมุติว่ามันเป็นรูปแดงๆแล้วมีลำโพงอ่ะคุณกดค้างแล้วคุณจะพูดได้นะคุณกดค้างแล้วก็
ค่ะ
ช่วยด้วยค่ะ
เออ
ลิฟต์หนูค้าง
เออ
อะไรแบบนี้บอกพูดได้
อีกอันนึงเนี่ยอย่าโวยวายนะอย่าแบบเอ๊ยทำยังไงดีทำยังไงดีเพราะว่าร่างกายของเราอะ
เสียออกซิเจน
ใช่
นี่แหละ
สำคัญ
คือหากไม่ตัดไฟ 100% ในลิฟต์ยังมีอากาศนะมันจะออก
อืม
ครับ
เบาๆแต่ถ้าคุณตื่นเต้นเนี่ยคุณก็จะคาย
ใช่
เราก็ต้องหายใจเยอะไง
หอบก๊าซไอออกซิเจนมันอาจจะไม่พอนี่แหละครับหากตัดไฟอาคารแล้วนะครับควรนะครับ
ครับ
รอนิ่งๆให้กู้ภัยช่วยครับนี่นะฮะเป็นคำแนะนำครับ
ค่ะ